น้อง
พี่
เรียกิ้งอ่ะ
เรีย ก วันนี้วันนี้ เพลงของน้องเจมีไนน์กับน้องโฟร์ทออกมาใหม่ เป็นซีอ่าเป็นคู่ เล่น partner กันของ จี เอ็ม เอ็ม
อ่า
อยู่ในค่าย จี เอ็ม เอ็ม วันนี้น้องเขาปล่อยเพลงออกใหม่มาได้สองวันแล้ว ชื่อเพลงว่า Is This Love เรียกว่ารักได้ไหม
เป็น เอ็ม วี เพิ่งปล่อยเนาะ
เป็นเอ็ม วีเพิ่งปล่อยมาเห็นแล้ว เอ๊ะน่ารักเลยชวนน้องชายมาดู โปรดิวเซอร์เป็นพี่แกงส้มเหมือนเดิม
เพลงเพิ่งปล่อยมาเมื่อสองวันที่แล้วตอนนี้วิวสี่แสนแปดแล้ว
อ่า โอเค
เรามา react กันเลยเนาะ
ใช่ โอ้ย ธีมห้องสมุดนะครับ
ห้องสมุดนึกถึงห้องสมุดโรงเรียนเลยอันเนี้ย
เออ เฮ้ย ตอบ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 ก่อน
ไหน
พี่จะเล่าว่าตอนพี่อยู่ม อยู่มัธยมอ่ะ
อ่า
พี่เคยถ่ายถ่ายแบบ เพลงอ่ะ
เพลงแบบนี้ในห้องสมุดแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ส่งอาจารย์แบบเนี้ย feel แบบนี้เลย <laughs> แต่พี่ไม่ได้เป็นคนพี่พี่เป็นคนถ่ายเพื่อนเป็นคนเล่นเอ้ยพี่แบบนี้เลยแบบว่าแบบส่องส่องอ่ะ ส่อง
เป็นเป็นแบบ
ส่องผ่านกันผ่านช่องอ่ะ <laughs> ช่องเนี้ย
อ๋อ
นี่อันนี้อันนี้น้องเจมีไนน์ อันนี้น้องโฟร์ท
คุณหน้า
อืมเคยพาเธอดูไปแล้วไง ไอ้ pilot หนัง
อ๋อ
เออ อันนั้นตอนนั้นน้องโฟร์ทผมยาวกว่านี้
เป็นเพลงช้าเนาะ
อืมกลางๆ feel แบบแอบ ตกหลุมรักกันในห้องสมุด โอ้ย อันนี้เสียงน้องโฟร์ท โฟร์ทน่ารักไหมโฟร์ทน่ารักมากเราอายุแค
หนูยั่งแยกหนูยังแยกไม่ออกคนไหนคือเจมินายคนไหนคือโฟร์คนผมสั้นเนี่ย
เอ่อผมทำสีคือโฟร์ท
อ่า
เออคนผมดำคือเจมีไนน์ เห็นไหม
คนนี้อ่ะคนนี้คนนี้คือโฟร์
คนนี้คือโฟ ร์ทใช่น้องโฟร์ทน้องโฟร์ทเป็นน้องเธออีกนะน้องโฟร์ทอะ
อย่าพูดสิ
น้องโฟร์ทเอ้ยเท่ากันไม่รู้อ่ะเออน่ารัก โอ๊ยพอมาดูอันนี้แล้วนึกถึงเมื่อวาน จี เอ็ม เอ็ม เขามี outing แล้วแบบหลุดมากโฟร์ทแบบเต้นหลุดกันกระจายมากพี่แบบโอ๊ย <laughs> มันน่าจะดูเพลงก่อนหมดการภาพลักษณ์ โฟร์แบบแต่งเป็นเซเลอร์มูนกับแก๊งของเขา อันนี้เจมีไนน์เจมีไนน์จะเสียงออกหวานหวานสูงๆหน่อย โอ้ยหล่ออ่ะเจมีไนน์หล่อ
เนี่ย feel ภาพให้ feel มันแบบโรงเรียนอะถ่ายถ่ายลงไม่ถ่ายถ่ายงานส่งอาจารย์
ก็โรงเรียนน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ทำแบบนี้เลยแบบหยิบหนังสือออกมาแล้วเอ๊ะเห็นกันเลยเหมือนย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วโรแมนติกอ่ะเอ้ยเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไรย้อนกลับไปย้อนกลับไปขอดูหน่อยผมเดาว่าคุณน่าจะชอบเล่ม
น่าจะชอบเล่ม
ชอบสิบเล่มนี้นะเจมีไนน์เอ้ยน่ารักโอ้ย
จิมินาย อังกฤษล้วนเลย
อ่ะเด็กอินเตอร์เนาะ
เนี่ยยืมต่อกันเลยอะ
อุ้ย แบบเดี๋ยวนี้เขายังใช้กันอยู่ใช่ปะ
ไม่น่ามีแล้วพี่เดี๋ยวเนี้ย
ลองอ่านเล่มนี้ดูสิแต่สมัยพี่ยังใช้อยู่นะ
สมัยหนูก็ยังใช้อยู่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีแล้วมั้ง
เออแต่อันนี้นะเป็นโรงเรียนใหญ่นี่เขาเริ่มมาปี
แบบมาเจอหน้าตอนแรกคุยกันผ่านการยืมหนังสือ
ฟิล ไม่ ไม่ไม่ไม่พี่ว่าน่าจะเป็น feel แบบว่าอ่านหนังสือแล้ว feel แบบหนังสือที่เขาแนะนำมาก็เหมือนมีเขาอะมานั่งอ่านข้างๆหรือเปล่าอาจจะจะแบบแค่ผ่านไปผ่านมากัน
อ่า อ๋ออันนี้คือภาพจินตนาการ
ในจินตนาการของน้องโฟร์หรือเปล่านี่ไงเข้ามาทำให้หัวใจดวงนี้เข้าใจอะไรต่อเพลงจะจบอยู่ละหรืออ่านด้วยกันจริงๆหรือเป็นภาพลวงตานะมันแบบมันมัน
อ่า นี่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 
มัน
ส่องส่อง
มันอุ่นนะมันอบอุ่นอะเอ้ยน่ารักช่วยได้ใช่ไหมเพลงน่ารักเนาะ
เพลงน่ารักมันแบบว่า
อุ๊ย
มันเป็นเพลงเล่าเรื่องที่แบบเล่าเรื่องได้ดีอ่ะ
นี่ น่าน่าเออไปเรื่อยๆแบบเรื่อยๆสรุปแล้วก็คือ
เป็นบรรณารักษ์
ก็ก็น้องเจมบอกแล้วว่าเขาเป็นบรรณารักษ์อีกคนเป็นคนที่มาตกหลุมรักบรรณารักษ์จากอะไรเนี่ยน่ารักน่ารักน่ารักเนาะเพลงแบบชิลๆสบายๆน่ารักเนาะ
เป็นเพลงช้าๆแบบเล่าเรื่อง
ฟิ เออตกการตกหลุมรักกันแบบง่ายๆแค่แบบเหมือนแบบว่า
คุยกันผ่านการยืมหนังสืออย่างเงี้ย
เออ แบบแชร์ความชอบแบบว่าเล่มนี้เราอ่านแล้วว่าเราว่าเธอน่าจะชอบก็แชร์กันแล้วเหมือนการอ่านหนังสือก็เหมือนการทำความรู้จักกันแบบตัวตนของกันและกันเหมือนกัน
อ่าใช่
อืมภาพภาพแบบดูโทนอุ่นมากเลยเนาะอบอุ่นอะ
นี่ในช็อตนี้
อืมชอบชอบชอบช็อตที่เขามองเนี่ยเห็นไหมอันนี้น้องอ่ะ
ช็อตนี้นะ
ชี้มาคนไหนเจมินาย
คนนี้
โอเค
คนนี้เจมินายคนนี้โฟร์
อ่ะน้อง โอเค Gemini Fourth ห้ามเรียกสลับโกรธ
เจมินายโฟร์
ห้ามเรียกสลับ เออ
ถูก
น่ารักเนาะดูฉากแรกๆใหม่
แบบนี้เหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยซีนนี้ซีนนี้
อ่ะ
<laughs> ของพี่ก็เป็นแบบนี้อ้ายน่ารักเท่อะโฟนน่ารักก็ได้เท่ก็ได้สวยก็ได้แต่ภาพภาพเอาจริงนะภาพจำเซเลอร์มูนเมื่อคืนยังติดตาอยู่คือแบบเขาเขา
อืม ไหนคลิปไหน
outing เขามี outing กันมันอยู่ในพวกไอทวิต
ในรีวทวิตอะไรพวกเนี้ยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่เลยต้องไปต้องเลื่อนหาดูถ้าแบบไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ไม่แปะให้ดูไปหาดูกันเอา
<laughs>
<laughs> น่ารักน้องน่ารักแบบแต่มันมันติดตาไงอันนี้อันนี้อันนี้มันออกเท่ไปหน่อย
เห็นมีฉากไหนที่พี่ดูนี่ปะ
คนละ feel นี่ feel แอบมองจะมีนายใครชอบก่อนเอ้ยเรามาใครชอบใครก่อน
คนนี้หรือว่าคนนี้เจมินาย
อ่ะ
ใช่เพราะ
เขาแอบมองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็มี
แบบแบบเอาหนังสือให้อย่างเงี้ยเหรอ
นี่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 ฉากแรก
อย่าเพิ่งโอเคฉากนี้เหรอที่หนูว่าเขาชอบก่อนเพราะฉากนี้เหรอ
อืมอันเนี้ย
อ๋อ feel แบบเห็นหน้าแล้วตกหลุมรักอะเหรอ
ใช่ประมาณเนี้ย
อ่ะงั้นฟังมุมพี่นะ
เนี่ยคนเนี้ยบอกในห้องสมุดบอกเงียบๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฟังพี่นะฟังมุมพี่แล้ว stop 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 นะ
อ่า
มุมพี่ก็คือโฟชอบก่อนแบบต้องเคยเห็นบรรณารักษ์คนนี้มาก่อนละแล้วก็แบบเอา feel
มาอ่อยเออ
ไม่ใช่อ่อยเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าเอาตัวเองไปให้
เขาจีบ
เขาจีบแล้วก็ไปอ่านหนังสือบ่อยๆเราชอบบรรณารักษ์เราก็ต้องเข้าห้องสมุดไปหาบรรณารักษ์ <laughs> เออไปอ่านหนังสือแล้วพอเขาเห็นเราชอบอ่านหนังสือหรือถ้าเขาสนใจเราเขาก็เริ่มแบบแนะนำหนังสือที่แบบที่เขาสนใจให้ให้เราอ่านแล้วก็ไล่รู้จักแบบว่าตัวตนของเขาผ่านหนังสือที่เขาแนะนำว่าเราไปติดได้ละมาเพื่อนๆเออไม่มี
อ่า มี feel มันนะ
<laughs> ไม่เข้าห้องสมุดเข้าไปก็ไปตากแอร์เฉยตั้งกลุ่มเมาท์มอย
ตอนอยู่ตอนอยู่มัธยมไม่เคยเข้าห้องสมุดแบบว่าเข้าไปนั่งอ่านหนังสืออะอยู่เข้าไปนั่งตากแอร์ไปนั่งเล่นอย่างเดียวเลย
อืม ใช่ก็น่ารักเนาะทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะแล้วก็มาแชร์ <laughs> มา discuss กันว่า
นี่
เออใครชอบใครก่อนอุ๊ย this is what เขียนหนังสือของห้องสมุดได้ยังไง คะ
But the room remember anyway
ไม่ได้นะคะอย่าเขียนหนังสืออย่าขีดเขียนหนังสือในห้องสมุดนะคะเป็นสมบัติส่วนรวมนะคะ โอเค นี่ก็ได้พาน้องมารู้จักแบบเพลงน่ารักน่ารักของแบบคู่ partner แบบที่เขาน่ารักน่ารักคู่
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าเรียกว่ารักได้ไหม This is อะไรนะ
Is This Love
Is this love โอเคของน้องเจมินายกับน้องโฟร์ทอย่าลืมทุกคนเข้าไปดูเพลงเต็มๆได้ที่ช่อง เออมันมีหลายช่องไหน ของเขาจะลงไว้ที่ Riser Music โอเค
Riser Music
อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูเราจนจบ อย่าลืมมาแชร์กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ดิ้งดิ้งดิ้งบ๊ายบาย
บาย